น้ำบ่อช่วยให้คนสดใส น้ำใจช่วยให้คนสดชื่น ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการธรรมะสู่สันติค่ะ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดี
เจริญสุขสวัสดี จงมีแต่ท่านผู้ฟัง รายการธรรมะสู่สันติเช้าวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง อาตมาพระครูสังวรธรรมวิมล รองเจ้าคณะอำเภอเมืองตรัง เจ้าอาวาสวัดสาริการาม อยากได้พูดคุยในรายการธรรมะสู่สันติ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญแก่นางสาวหัดเซาะนาแวท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ท่านเจ้าหน้าที่ท่านผู้ฟัง ทางบ้านทุกคนทุกท่าน วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม 2568 ตรงกับขึ้น 5 ค่ำเดือน 12 ปีมะเส็ง วันนี้รายการธรรมะสู่สันติ ก็ทุกเช้าของวันอาทิตย์จะได้มาพูดคุย พบปะ ทางเสียง ทางสื่อออนไลน์ต่างๆอยากให้ ท่านผู้ฟังจะได้ฟังรายการธรรมะสู่สันติ วันนี้โชคดีเช้าๆเนี่ยฝนไม่ตก เมื่อวานตอนเย็นๆก็ไม่ตกทั้งวัน ก็นับว่าโชคดี วันนี้ก็เลยถือโอกาสประกาศงานบุญ ของวัดสาธิการาม เมื่อคืนวันที่ 25 ตอนเวลา 1 ทุ่มก็สมโภช ผ้ากฐิน ตลอดถึงบริวาร ก็สมโภชเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย วันนี้นี่เป็นวันทอดกฐินที่วัดสาธิการาม ขอเชิญชวนแก่บรรดา ญาติโยมพุทธศาสนิกชน ที่เป็น FC ก็ดีเป็น ผู้นับถือหลวงพ่อกาแก้วหลวงพ่อการาม ประดิษฐานอยู่ณอุโบสถวัดสาธิการาม หลวงพ่อกาแก้วหลวงพ่อการาม จึงก็วันนี้นัดหมาย ให้ไปทอดกฐินที่วัดสาธิการาม ก็เวลาประมาณเที่ยงครึ่ง ก็แห่องค์กฐิน ปีนี้ก็แห่องค์กฐินก็ เวียนรอบโบสถ์ทักขิณา เวียนรอบโบสถ์3 รอบแล้วก็เข้าสู่ศาลาปฏิบัติธรรม2 ชั้น เข้าไปประกอบถวายผ้ากฐิน ปีนี้ก็ ติดต่อกรองยาวกรองอะไรต่างๆก็บอกเลิกไปแล้วยกเลิกไปแล้ว ทั้งกรองยาวเขาก็โทรมาบอกแล้ว แล้วก็ทางวัดนี่ก็ไม่ประสงค์แล้ว เพราะเนื่องจาก สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ท่านสวรรคต พระชนมายุ93 ปี 93 พรรษา แล้วก็เศษอีกนิดหน่อย ในวันที่ 24 ตุลาคม เวลา 3 ทุ่ม 21 นาฬิกา ท่านก็เสด็จสวรรคตสู่คาลัย นี่ก็พี่น้อง ประสบนิกรชาวไทย รู้กันทุกคนทุกท่าน ก็ทำอะไรก็อย่างสงบ เรียบง่าย แบบสบายๆก็ไม่ให้คลึกครื้นอะไรต่างๆจึงขอเจริญพรเชิญชวน วันนี้ทาง ผู้ที่จะออกร้านที่วัดสาธิการามก็เจริญพร ไปรับประทานข้าวปลาอาหารหวานข้าวมีอาหารเจด้วย เพราะว่าช่วงนี้เทศกาลถือศีลกินเจ ก็ทุกคนทุกท่านก็ทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงขอเชิญชวนประกาศ ให้แก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน เมื่อคืนก็ท่านเจ้าภาพ ว่าที่ร้อยตรี วิสัน สินธุพัฒน์ บริษัทสินธุเศษ จากอำเภอ พนม จังหวัดกระบี่ ก็มาเป็นประธานสมโภชผ้ากฐินที่วัดสาธิการาม ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เมื่อคืนบอกว่าไปพักที่โรงแรมธรรมดินทนา ในวันนี้ก็เวลาประมาณ 9 โมง ก็มาสู่ที่วัดสาธิการาม จึงประกาศเชิญชวนญาติโยมพุทธบริษัทใกล้ๆที่นับถือหลวงพ่อกาแก้วหลวงพ่อการาม ที่มานมัสการอยู่เป็นประจำ ก็ขอเจริญพรโยมทุกคนทุกท่าน ไปร่วมถวายผ้ากฐินณวัดสาธิการาม บริวารก็ดีอานิสงส์ที่เกิดขึ้นก็ดีนอกจาก พระสงฆ์ได้รับอานิสงส์แห่งการถวายผ้ากฐินของโยมแล้ว ก็บริวารต่างๆก็นำไป จัดสร้าง โรงเลี้ยงของวัดสาธิการาม ตอนนี้ยืนเสาโดเดแล้ว แต่ถ้าหากว่าเมื่อใด มีเงินสัก3 ล้าน ก็จะขึ้นโครงหลังคา ให้แล้วเสร็จ แต่ถ้าหากว่า ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ก็เก็บเงินเก็บทองไว้ประมาณสัก3 ปีทอดกฐินไปเรื่อยๆแล้วก็จะได้สร้าง โรงเลี้ยงหลังที่สองของวัดสาธิการามให้แล้วเสร็จ ตามจุดประสงค์ ของทางวัดสาธิการาม นอกจาก วันนี้ทอดผ้าถวายผ้ากฐินเนี่ย มันได้สองส่วน ส่วนที่หนึ่งโยมก็ได้บุญได้กุศล ส่วนที่สองก็พระสงฆ์ที่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนั้นๆเนี่ย ก็ได้รับอานิสงส์เช่นเดียวกัน หนึ่ง ไปโดยไม่ต้องบอกลา เช่นว่า จะพระภิกษุจำวัดอยู่ที่วัดสาธิการาม เมื่อรับผ้ากฐินแล้ว ก็จะไปเยี่ยมญาติเยี่ยมโยมไปต่างจังหวัดต่างนู่นต่างนี้ ก็ไม่จำเป็นที่จะบอกเจ้าอาวาส แต่ตามระเบียบของวัดต่างๆเนี่ยก็ ขอให้ บอก ให้บอก ไม่บอกกับเจ้าอาวาสก็บอกกับพระลูกวัดก็ได้ขวากไว้ ว่า กับผม จะเดินทางไปตรงนั้นตรงนี้เนี่ย เผื่อญาติโยม ของ โยมพ่อโยมแม่ของพระเขามาถามเอ๊ะทำไมเจ้าวาดไม่รู้ ว่าลูกชายลูกพระไปไหนอย่างนี้ แต่ว่าก็ไม่ได้ผิดพระธรรมวินัย แต่ว่าบางที คนเนี่ยออกไปโดย ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าว แล้วก็หายไป ไม่รู้หายไปไหน ตามตัวก็ไม่เจอหาอะไรก็ไม่เจอหนึ่งไปไม่โดยไม่ต้องบอกลา สอง ไปไม่ต้องพาผ้าไตรจีวรครบทั้งสามผืน เช่นหนึ่งผ้านุ่ง จีวรผ้าห่ม แล้วก็ผ้าสังฆาติ เช่นว่าไปก็ไม่ต้องพา ผ้าสังฆาติไป ไปนู่นไปนี่ก็มันรู้สึกว่า คล่องตัวไม่ต้องพะรึงพะรัง นี่ก็เรียกว่า ได้อานิสงส์ประการที่สอง ประการที่สามเนี่ยว่า ฉันคณโพธ ปรโพธ ก็ เรียกว่าฉันได้ ฉันได้ฉันเป็นวง รับกิจนิมนต์หรือบางทีจะออกชื่ออาหารภัตตาหาร นี้ก็เรียกว่า ไม่ผิด ตามพระธรรมวินัย เช่นบางที รับกิจนิมนต์ ใกล้ๆเคียงกัน เรียกว่าก็ไม่ผิดตามพระธรรมวินัย ประการที่สี่เก็บอติเรกจีวร ได้ เช่นว่า จีวรเก็บสะสมไว้ในบริเวณเทศกาลกฐินนี่แหละหลังจากนู่นไปกลางเดือนสี่ ก็สามารถที่จะกระทำได้เช่นเดียวกัน ประการที่ห้าลาภที่เกิดขึ้นตกเป็นของเธอได้ ลาภผ้าไตรจีวรในช่วงที่ ในเขตจำกัดไม่กลางเดือนสี่ ก็สามารถที่จะเก็บสะสมไว้ได้ นี่เรียกว่าลาภที่เกิดขึ้น แก่ภิกษุรูปหนึ่งรูปใด นี่ก็นับว่า ได้รับอานิสงส์ นี่ก็เรื่องของการถวายผ้ากฐิน การถวายผ้ากฐินเนี่ยมันเป็นลาภอันประเสริฐ เป็นลาภอันประเสริฐการทำบุญทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเนี่ย สู้หานถวายผ้ากฐินไม่ได้ แต่เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยนะไม่เป็นปัจจัยหลัก ไม่เป็นปัจจัยหลักแต่ว่าสิ่งที่สำคัญ ก็คือผ้าไตรจีวร ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นหัวใหญ่นะ เป็นผ้านุ่งผืนหนึ่งเนี่ย ก็ได้ ผ้าจีวรผืนหนึ่งก็ได้ผ้าสังกติผืนหนึ่งก็ได้ ไม่จำเป็นว่าต้องครบทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ จึงในช่วงนี้ ก็การถวายผ้ากฐินก็ดีอะไรก็ดีช่วงหลังตั้งแต่ วันที่24ตุลาคมเป็นต้นมาคือ25 26ไปตามลำดับ ก็จัดอย่าง สงบ แบบเรียบง่าย เมื่อวานเขา โยมโทร มาถามว่า วัดสาธิการามเนี่ยจัดงานทอดกฐิน ทราบข่าวว่ามีกลองยาวโน่นนี่ เขายืนยันว่า เป็นความจริงบอกว่าไม่ ทางวัดสาธิการามเนี่ยรับรู้รับทราบแล้วก็ ไม่กระทำเช่นนั้นเพราะว่ามันเป็นงานอื่นไป จึงก็พอรู้เรื่องรู้ราว ก็ทำจิตใจให้สงบแบบสบายๆเรียบง่าย โยมถวายผ้ากฐินมาก็ทำให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ ไม่ผิดระเบียบไม่ผิดวินัยอะไรต่างๆก็สามารถที่จะกระทำได้ อย่างที่ทุกคนทุกท่านประสบนิกรชาวไทยทุกคนทุกท่าน ดังที่ท่านทั้งหลายทราบเช่นเดียวกัน จึงก็ทำแบบเรียบๆง่ายๆแบบสบายๆแต่ถ้าหากว่าพระภิกษุสามเณรฉันภัตตาหาร ที่วัดสาริการามเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็โยมไม่มาแล้วก็แห่องค์กฐินรอบอุโบสถ ท่องพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เรียกว่าสวดไป ปีนี้สวดอิติปิโส แล้วก็ไม่ได้รำนะ ไม่ได้รำก็แห่ผ้ากฐินก็แบบเดินจงกรมไป เรื่อยๆขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอไปเรื่อยๆนี่ก็มาทำแบบสบายๆเรียบง่าย แล้วก็ไม่คลึกครื้น อะไรต่างๆแล้วก็เข้าสู่ศาลาปฏิบัติธรรม จึงก็เจริญพรโยมก็มีวันนี้ ก็ก่อนที่จะถวายผ้ากฐินก็มีแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน โดยเจ้าคณะอำเภอเมืองตรังท่านมหาสุวรรณวิชาธโรเจ้าคณะอำเภอเมืองตรังผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดนิโครธาราม เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนา แสดงพระธรรมเทศนาจบสิ้นเป็นที่เรียบร้อยก็ถวายไทยธรรมอะไรต่างๆแก่ท่าน แล้วก็ท่านเดินทางไปวัดคลองลำเลียง ไปเทศงานผ้าถวายผ้ากฐินที่วัดคลองลำเลียงเช่นเดียวกัน จึงวันนี้ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในทางพระพุทธศาสนา ได้ไปร่วมกันถวายผ้ากฐินณวัดสาธิการามหรือวัดอื่นๆก็ไม่เป็นไรวัดใกล้เคียงกันอะไรกันก็ ไปโยมช่วยเหลือเกื้อกูลกันตามอัตภาพ ให้โยมก็ได้บุญได้กุศลพระก็ได้อานิสงส์ ต่างคนต่างได้ต่างคนต่างได้เพราะว่าเศรษฐกิจ ในช่วงนี้ก็หลายวันแล้วฝนมันตกโยมตัดยางก็กรีดยางตัดยางก็ลำบาก นี่ลำบากกันทุกคนทุกท่าน ทางวัดก็เช่นเดียวกันก็ลำบาก ค่าน้ำค่าไฟ ก็ต้องอะไรอะไรจิปาถะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆก็จึงต้องประหยัด ลงบ้างเพื่อที่จะลดภาระแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัด เพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัยถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง โยมอยู่วัดไหนไปทำที่วัดนั่นแหละ ถ้าหากว่าจะไปหลายวัดก็ทำวัดที่ใกล้ๆบ้านที่ว่าเรา นำศพไปอะไรก็ดีที่จะเอาไปขวางไปเผาที่วัดนั้น ทำวัดนั้นนะโยมทำให้เต็มที่ เพราะว่าวัดอื่นมันเป็นเรื่องประกอบ บางคนบางท่านนี่โอ้ย บ้านอยู่ตรัง แต่นู่นไปทำต่างจังหวัดต่างภาค แล้วก็ทำเยอะๆด้วยนะ แต่พอเวลาตาย เวลาเป็นเวลาตายขึ้นมา มันเผาผี ที่วัดเรานี่แหละ วัดเรานี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เราได้ใช้สอยได้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ ทำโน้นทำนี้ให้แก่ท่าน ทำโน้นทำนี้ ไว้บริการญาติโยมท่านสาธุชน นี่ก็ ทางวัดก็ช่วยเหลือเกื้อกูลโยม โยมก็ช่วยเหลือเกื้อกูลวัดเช่นเดียวกันเรียกว่าผลัดกันช่วยก็อวยชัย แต่ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางเนี่ย นี่ก็ ไม่รู้จะทำอย่างไร จึงก็ประกาศเชิญชวน แก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชนเมื่อวานนี้ก็พระครู สุวรรณธรรมโกสิทธิ์ เจ้าอาวาส วัดยอทอง ก็มาถวายปัจจัย 2,500 บาท ที่วัดสาธิการามร่วมอนุโมทนาถวายผ้ากฐิน ที่วัดสาธิการาม แล้วก็มีพระครูกิติยานวิมล เจ้าอาวาสวัดลำพูรา ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลลำพูรา ก็มาถวายไว้ 2,000 ก็ไม่ได้บอกนะไม่ได้บอกเพียงว่าท่านรู้ก็เป็น FC กับท่านด้วยอะไรด้วย ท่านก็มาร่วมถวาย ปัจจัย 2,000 บาท แล้วอาจารย์พระครูสุทัศน์ปัญญาภรณ์เจ้าอาวาสวัด ทุ่งหวัง ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลโคกหล่อ ท่านก็ ให้พระพันธยุทธ เลขานุการเจ้าคณะตำบลทับเที่ยง มาถวายปัจจัย อีก 10,000 กับ 1,000 11,000 บาท ถวายไว้กับเจ้าวาดวัดสาริการาม ก็เลยลงบัญชีอะไรที่ให้มันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันทำอย่างโปร่งใส สามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าคนนั้นคนนี้ก็มาทำบุญ ต้องเก็บเล็กผสมน้อยต้องทำให้ถูกต้องแล้วก็อาจารย์พระครูประยุทธ์อัครธรรม เจ้าคณะตำบลโคกหล่อ ท่านก็มา ถวายปัจจัยเช่นเดียวกัน เมื่อวานรู้สึกว่า 2,000 บาท ท่านก็ถวายกับเจ้าวาดเช่นเดียวกัน นี่ก็ เรื่องของพระสงฆ์ที่ รู้ข่าวรู้ราวว่าวัดสาธิการามนี่มีการทอดถวายผ้ากฐิน ในวันนี้วันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม 2568 ท่านก็มาร่วมอนุโมทนา ทำบุญอาตมารู้ก็อาตมาก็ไปช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันรู้ เห็นหน้าเห็นตาก็เรียกว่าชื่นอกชื่นใจ เพราะว่าคนเรานี่อยู่คนเดียว ไม่ได้ ต้องมีพรรคมีพวกบ้าง ตามอัตภาพ แต่ปีนี้ต่างจังหวัดเช่นจังหวัดสงขลาอำเภอใหญ่จังหวัดสงขลาวัดโกลัง ก็ไม่ได้บอกแล้วก็อาตมาก็ไม่ได้ไปร่วมทอดถวายผ้ากฐินเช่นเดียวกันเพราะว่า วันก่อนติด การลากเรือพระ การลากเรือพระก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ได้ปัจจัยในการโยมก็บริจาคใส่หัวเรือพระอะไรต่างๆก็ได้ 170,000 เศษ 170,000 เศษนี่ก็รายรับ รายจ่ายก็นู่นทำเรือซ่อมร่มเรือพระบ้างใจ ถวายพระสงฆ์องค์เจ้า ให้รางวัลแก่ศิษย์วัดก็ได้มาก็ใช้ไป ได้มาก็ใช้ไป ก็ตามอัตภาพ ตามสมควรจึงขออนุโมทนาบุญแก่ทุกคนทุกท่านแหละ ที่เป็น FC กับทางวัดสาธิการาม นับถือหลวงพ่อกาแก้วหลวงพ่อการามพระประธานในอุโบสถ วันนี้เนี่ยก็ต้องขอบารมีหลวงพ่อกาแก้วหลวงพ่อการามแหละเพราะว่า ขอให้ปัดเป่า คนคว้านี่อย่าให้ตกแล้วก็ ตกช่วงบ่ายไม่เป็นไรแล้วเพราะว่าถวายผ้ากฐินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงก็ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่าน ได้ไปร่วมกันถวายผ้ากฐิน ที่วัดสาธิการามแล้วก็มีอาหารหวานข้าววันนี้ไปก็ไม่ต้องพาปิ่นโตไปโยม ไม่ต้องพาปิ่นโตเพราะว่าทางวัดนี่มี การบริการ วันนี้ก็ติดต่อครัวเชษ จากหาดสำราญ ไปเป็นพ่อครัวนั้นส่วนของวัด ส่วนของวัดก็ส่วนของญาติของโยมก็ไป ออกร้าน ให้กินฟรีนะ กินฟรีทานฟรีก็ทำบุญตาม อัธยาศัย ใครมีมากก็ทำมากใครมีน้อยก็ทำน้อยเรียกว่า ตามกำลังศรัทธา บางคนบางท่านนี่มีเงินมากนะแต่ว่าก็ศรัทธา20 บาท ก็เอา20 บาทนั่นแหละ นั้นว่าในการเทศกาลถวายผ้ากฐินเนี่ย ถามว่าแบงค์ 4-5 แบงค์เนี่ยมันใครได้อานิสงส์มากกว่า น่าจะแบงค์20เพราะแบงค์20นี่ก็ เข้าวัดส่วนใหญ่ เข้าวัดส่วนใหญ่นี่ก็ถ้าเป็นยังไงเนี่ย แบงค์20นี่ได้ขึ้นสวรรค์ นอกจากนั้นแบงค์50นี่ก็น้อย แบงค์100นี่ก็พอใช้ได้แต่แบงค์500นี่จะนู่นเข้าห้าง แบงค์พันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่า เข้าห้างอย่างเดียว วัดเนี่ยไม่ค่อยเข้า เข้าแล้วก็ไม่ได้โผล่หน้าโผล่ตามา ฉะนั้นว่าทำเล็กทำน้อยต่ำกว่า100เขาไม่ค่อยทำกัน นั่นเรียกว่าเรื่องของการถวายปัจจัยอะไรก็ดี ในการ ซ่อมแซมบูรณะปฏิสังขรณ์วัด ฉะนั้นว่าทางวัดสาธิการามก็ตอนนี้ยืนเสาโรงเลี้ยงเนี่ย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เสา หล่อเสร็จไว้นานแล้ว แต่ว่าขาดปัจจัยส่วนหนึ่งก็จะเก็บเล็กเก็บน้อย ให้ได้สัก3 ล้านแล้วก็จะได้ ยืนหลังคา ขึ้นโครงหลังคามุงกระเบื้องนี่ก็เกือบแล้วนะ เกือบแล้วอย่างอื่นนี่ก็คงจะไม่มากเท่าไหร่ นี่ก็เชิญชวนด้วยความจริงใจ ให้แก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชนเนี่ย ปีนี้ก็มีศูนย์ปฏิบัติธรรม เมืองตรัง สนแก้ว ก็กัลยาณมิตรโดยหลวงพ่อธรรมชโย ท่านถวาย 30,000 วัด วัดละแสนนี่ก็หลายวัดรู้สึกว่าเป็น200วัดนอกนั้นก็วัดละ 10,000 ก็ใช้เงินไปมากแล้วก็ทางวัดสาธิการามนี่ก็ปีนี้ก็ได้รับ ความเมตตาจากหลวงพ่อเช่นเดียวกันก็มาถวาย 100,000 บาท ที่วัดสาธิการามไม่รู้ว่าจะเป็นเงินสดหรือเป็นเช็ค ก็ไม่เป็นไร นี่ก็ทางวัดนั้นก็ต้องขออนุโมทนาบุญ แก่ทุกคนทุกท่านที่ได้ มาร่วมหรือวันนี้ไปพร้อมเพรียงกันณวัดสาธิการามเพื่อจะได้ถวายผ้ากฐิน ให้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอขอบคุณ เจริญพรท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านที่คอยติดตาม รายการธรรมะสู่สันติทุกเช้า ของวันอาทิตย์ถ้าหากว่าไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ได้เดินทางไปต่างจังหวัด หรือไม่ไปงานของราชการ ที่จำเป็น ก็จะได้ มาออกสดสดทุกวันได้ฟังเสียงพระบ้าง เราควังชายแดนมั่งนู่นมั่งนี่มั่งควังจนว่าบางทีนี่มันมึนๆเหมือนกัน ก็มาเจอกับพระบ้างควังเสียงพระบ้าง เป็นมงคล เป็นมงคลเพราะว่า พระเนี่ยเป็นผู้ขอ เป็นผู้ขอบิณฑบาตเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องที่ไม่ดีไม่งาม เรื่องไม่ดีไม่งามก็มีอยู่กับตัวของเราเนี่ย กายก็ดีวาจาก็ดีจิตใจก็ดีถ้าหากว่ากายของเราดี วาจาของเราดี จิตใจของเราดีก็เป็นมงคลเท่านั้นแหละ ฉะนั้นในโอกาสวันนี้ได้มาออกรายการธรรมะสู่สันติ จึงขออนุโมทนาบุญขอบคุณแก่บรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชน ที่ได้ ร่วมกันถวายผ้ากฐินก็ดีหานทอดผ้าป่าก็ดี ทุกคนทุกท่านที่เป็น FC ก็ดีรู้จักมักคุ้นนับถือหลวงพ่อกาแก้วการามก็ดี ก็จะเดินพรขอบคุณทุกคนทุกท่านวันนี้รายการธรรมะสู่สันติ ก็ยังเหลือเวลา5 นาทีขออนุโมทนาบุญขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์และบารมีธรรมของหลวงพ่อกาแก้วหลวงพ่อการามประดิษฐานดุหน้าโบสถ์วัดสาธิการาม จงนำบันดาลประทานพรให้โยมทุกคนทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ พุทโธพุทธังโกเมนตังนะพุทธังพุทโธธัมโมธัมมัง โกเมนตังนะธัมมังธัมโมสังโฆสังฆังโกเมนตังนะสังฆังสังโฆ พุทธังเป็นเงินธัมมังเป็นทองสังฆังเป็นข้าวเป็นของไหลมาเทมานะชาลิติ สิวลีติรกุณังเอตังโทติลาพังพระวันตุเม พุทโธโภคาลาภมาเงินมีธัมโมโภคาลาภมาเงินมีสังโฆโภคา ลาภมาเงินมีขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่านี้นะชาลิติตลอดกาลนานเทอญ